เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปชมกิจกรรมเคลียร์5สอนนะคะ ที่หน้าเฮือนศูนย์ศูนย์นะคะ โดยมีนักเรียนสัมมาสิกขาและครูลุนะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยค่ะ
วันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเฮือนศูนย์เนาะสิ่งที่ทำวันนี้ก็คือล้างพื้นล้างแผ่นหินทั้งหมดเลย แล้วก็เวิ้งเนี่ยหินทรายเราก็ต้องล้างนะคะ ไม่ล้างอย่างเดียวนะเราขัดด้วยหินแกรนิตเราก็ทั้งล้างทั้งขัดเพื่อความสะอาด เพราะว่าน้ำมันท่วมสูง แล้วกลิ่นสาบโคลนเนี่ยมันจะทำให้คนบางคนเนี่ยเขาแพ้ เราก็เลยพยายามเคลียร์ความสะอาดให้ได้มากที่สุด เพื่อต้อนรับพี่น้องเข้าสู่งานตลาดอริยะกันนะคะแต่ว่างานบ้านเรายังมีอีกเยอะนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มาร่วมงาน Big Cleaning แล้วก็ มาพบกันในต้นเดือนหน้าค่ะ เราจะมีการจัดกิจกรรมในการ Big Cleaning เชิญพี่เชิญน้องมาร่วมทำกุศลในครั้งนี้ร่วมกันนะคะ ประทับใจนะคะคือทีมหมอเขียวนี้เขามีพลังมวลที่เยอะ แล้วเขาก็ช่วยงานชาวบ้านลาดได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นทำกสิกรรม ช่างไฟแล้วก็ช่วยงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกลหนัก ก็อยากจะขอบคุณพี่น้องทางทีมแพทย์วิถีธรรมทีมภูผานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ ไล่ทำความสะอาดเป็นตามลำดับนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการทำงานยากพอสมควร เพราะว่าตอนนี้ขี้เลนเยอะมากค่ะขี้เลนจากสวนที่อยู่บนสูงๆค่ะ มันก็จะทยอยมาทับถมกัน แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ถ้าไปจนถึงระดับถนนนะคะ คิดว่า ตัวขี้เลนนี่น่าจะหนาอาจจะหลายนิ้วเลยค่ะ เพราะว่าดูจากปริมาณขี้เลนที่ตอนนี้เรากำลังไล่อยู่นะคะ มันสูงมากมันหนาเป็นนิ้วๆเลยอะค่ะ ก็เลยคิดว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะต้องไล่ขี้เลนแล้วก็ทำความสะอาดพื้นบริเวณหน้าเฮือนศูนย์ให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าการทำงานต่อไปนี่ก็คือจะได้ไม่ยากไม่ลำบากมากเกินไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ พวกหนูนักเรียนสัมมาสิกขาราชทานยาโศกค่ะ ก็ได้มา ขัดหินหน้าเฮือนศูนย์ค่ะ ก็รู้สึกว่าประทับใจทุกคน แล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจ ทำงานดีค่ะ เพราะว่าเราก็ได้หน้าที่แบบ เหมือนเพื่อนๆก็ไม่อยู่กันแล้วค่ะ เพื่อนๆต่างคุฐานก็เลยต้องมารับผิดชอบหน้าที่กันเอง ซึ่ง ตอนแรกคิดว่ามันจะ ไม่ดีกว่านี้ค่ะ เพราะว่าคนมันไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าพอมาทำจริงๆ ทุกคนก็ดูตั้งใจกันดีค่ะ แล้วก็มีหลายๆ คนมาช่วยกันค่ะ ก็ประทับใจสิ่งนี้มากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ชื่อทันจิราโสภารักษ์โอเอมศรีราชธานีอโศกค่ะ วันนี้ก็ได้มาขัดหินค่ะ ความรู้สึกก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นดีค่ะ แล้วก็ประทับใจทุกคนเลยค่ะที่ช่วยกันทำงาน
ค่ะจากบรรยากาศที่ได้รับชมกันไปเมื่อสักครู่นะคะก็รู้สึกประทับใจที่เด็กๆทุกคนนะคะ มีความอุตสาหะในการทำความดีร่วมกับผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ ถึงแม้ว่างานจะหนักหรือเหนื่อยขนาดไหนนะคะ นักเรียนทุกคนก็ยังมีความยินดีในการทำงานอยู่นะคะ ค่ะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
สามัคคีคนไทย น้ำใจไทยไหลเจือทั่วทิศ จากฟ้าพื้นดินสู่พื้นน้ำหล่อล้อมดวงใจ พร้อมเดินเคียงข้างอุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้ น้ำใจคนไทยหลั่งไหลรวมกันรวมมือฝ่าฟันเหตุการณ์ครั้งนี้พร้อมเผชิญหน้าด้วยสามัคคี สามัคคีคนไทย น้ำใจไทยไหลเจือทั่วทิศ จากฟ้าพื้นดินสู่พื้นน้ำ